Welcome to Feedpod.
แอร์กิตติเบียว Feedpod และกิตติเบียวภูมิใจนำเสนอ SAY to SEIYUU เมาให้โลกรู้กับเซยูที่รัก
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้เรามาอยู่กับรายการ Say to Say You เมาให้โลกรู้กับ Say You ที่รักนะครับผมวันนี้เราเดินทางกันมาเป็น episode ที่ 9 แล้วนะครับผมแล้วก็เดินทางผ่านนักพากย์มาหลายท่านเหมือนกันนะครับผมซึ่งนักพากย์ในวันนี้นะครับผมก็เป็นหนึ่งในจะเรียกว่าอะไรจะเรียกว่ายังไงเดียเป็นคู่หูของนักพากย์ท่านหนึ่งละกันนะครับผมที่เราเคยมีเพื่อนๆแฟนดอมของเขามาขายแล้วนะครับผมวันนี้จะเป็นนักพากย์ท่านไหนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาถามแขกรับเชิญของเรากันนะครับผมครับเชิญคุณมอครับผมวันนี้เราอยู่กับคุณมอครับ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับวันนี้เราจะมาขายนักพากย์ท่านไหนกันครับเนี่ย
นักพากย์ที่ผมจะมาขายวันนี้นะครับคือคุณ Tamura Yukari คือเธอคนนี้แฟนๆจะเรียกเธอว่ายูคารินหรือว่าบางคนก็เรียกว่ายูกิรินครับ
อืม อันนี้เขาก็จะเป็นแบบว่าเขาเรียกอะไรเป็นเหมือนคู่หูที่พากย์กับคุณ Nana Mizuki ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับหลายๆเรื่องเลยครับตั้งแต่นาโนฮะไปจนถึงพิติเคียวหนูนแหละครับ
ก็เรียกได้ว่านี่ก็คือแบบเอาเป็นอีกหนึ่งคู่นะครับผมไม่คิดว่าจะมีคนมาขายเป็นคู่อะไรเงี้ยนะครับผม
<chuckles>
เดี๋ยวเราจะให้คุณมอนะครับลองพูดถึงเกี่ยวกับประวัติคร่าวๆนะครับผมเกี่ยวกับคุณ Yukari ให้ท่านผู้ชมที่ยังไม่รู้จักได้รู้จักหน่อย
ยูคารินซังหรือว่าคุณ Tamura Yukari เนี่ยเธอเป็นคนญี่ปุ่นนะครับเกิดวันที่ 27 กุมภาพันธ์ ปี 2519 ก็ถ้านับอายุตอนนี้ก็ 47 ปีครับแต่ว่าถ้าในกลุ่มแฟนคลับของเธอเนี่ยเขาจะบอกว่าเธออายุ
อืม
17 ปีกับอีก 10,950 วันครับ อันเนี้ยเธอเกิดที่เมืองฟุกุโอกะประเทศญี่ปุ่นกรุ๊ปเลือด
<laughs>
A ครับเธอมีงานอดิเรกก็คือผูกโบในรูปแบบต่างๆแล้วก็วาดรูปแมวทำขนมจริงๆเธอก็ทำอาหารได้ครับแต่เขาไม่เก่งเท่าไหร่อันนี้เธอบอกลงบล็อกเองเธอเองนะครับอันเนี้ยเธอมีความฝันอยากจะเป็นไอดอลเพราะว่าเธอได้ดูแอนิเมชันเรื่อง
ครับ ครับผม อืม
I am Britney Spears ซึ่งคนที่เธอประทับใจในเรื่องนั้นก็คือคุณมัตสึดะไซโกะซึ่งตอนนั้นคนนี้คือดังดังมากครับในยุคนั้น
อันนี้เป็นนักแสดงใช่ไหมครับ
ใช่ครับนักแสดงแล้วก็นักพากย์ด้วยแล้วก็นอกจากนั้นก็เธอก็ยังชอบดูอีกเรื่องก็คือ
โอ้ ครับผม
Creamy Mami ครับ
อืม
ที่เป็นตัวเอกที่เป็นผมม่วงๆครับจำไม่ได้เหมือนกันแต่ว่าที่ไทยก็น่าจะรู้จักหลายคนอยู่
คุณมอครับผม
ครับ
รู้จักกับนักพากย์ท่านนี้ได้ยังไงครับเนี่ย
ผมตอนที่เริ่มหัดดูอนิเมะใหม่ๆอะผมพอดีผมเป็นคนชอบดูอนิเมะแนวพวกมาโฮโชโจเนาะผมก็ดูมาตั้งแต่
อาครับผม
เรื่องแม่มดน้อยแซลลี่เซนเทลซากุระพวกเนี้ยครับจนมาถึง
อา
สาวน้อยเวทมนต์นาโนฮะคือผมก็ได้ดูเรื่องนี้เพราะว่ามีเพื่อนป้ายยามาอีกทีแล้วผมก็ไปสะดุดกับเสียงตัวเอกเฮ้ยทำไมมันเสียงเล็กๆน่ารักแบบนี้ก็เลยไปค้นดู
อืม อ๋อ
ว่าเป็นใครตามภาษาผมอะแหละครับก็เลยได้รู้จักว่าเออคนนี้คือคุณ Tamura Yukari นะ ผมก็ไปดูรายละเอียดของเธอว่าเออเธอเป็นนักร้องด้วยแล้วก็เป็นนักพากย์ด้วยแต่พอไปดูอายุอุ้ยตกใจ
อ๋อ
ใช่เหรอครับผมนี่แหละครับ
ยังสาวอยู่เลยใช่ไหมหน้าตาถึงว่าอืม
ใช่ครับ ถูกต้องครับหลังจากนั้นผมก็เลยไปค้นหาข้อมูลส่วนตัวเขาอีกเยอะแยะเลยครับน่าทึ่งมากคนเนี้ย
คุณมอเนี่ยชอบคุณ Yukari ตรงไหนบ้างครับผมหมายถึงว่าเธอมีเสน่ห์อะไรยังไงที่ทำให้คุณมอหลงใหลบ้างครับ
เสน่ห์หลักๆของยูคารินก็คือเธอมีหน้าตาที่ต่างกับอายุมากๆครับ
อืม
หลายคนที่เห็นเธอครั้งแรกนี่อาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเธออายุใกล้จะ50แล้ว
อ่า
แล้วก็เธอเป็นคนที่มีสไตล์การแต่งตัวแบบแนวอะไรนะโลลิต้าแฟชั่นโลลิต้าแบบชุดหวานๆมีกระโปรงบานๆเนี่ยแหละครับซึ่งเป็นงาน
อ๋อ อา อาโกธิกโลลิต้า
โกธิกก็ด้วยครับแต่ว่าหลักๆคือโลลิต้าครับ
ก็ เพราะ อ๋อครับผม
ครับชุดกระโปรงบานๆครับแล้วก็เธอมักจะใช้ชุดที่เธอทำขึ้นเองเนี่ยไว้เป็นชุดที่ร้องในเพลงเปิดแล้วก็เพลงปิดในอนิเมะที่เธอได้พากย์ด้วยครับ
โอ้พูดถึงเพลงที่เธอร้องเนี่ยมีเพลงไหนที่ชอบไหมครับ
ที่ชอบหลักๆเลยก็มีเพลงLittle Witch Radical Step อะครับที่เป็นเพลงปิดของอนิเมะ Nanoha ภาคแรกครับจริงๆผมก็ชอบหลายเพลงเลยครับแต่เพลงนี้เป็นเพลงแรกที่ทำให้ผมได้รู้จักกับยูคารินซังอะครับ
อ๋อ อืมอันนี้คือเป็นแบบ recommend แนะนำให้แบบผู้ชมทางบ้านผู้ฟังทางบ้านไปฟังเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นเพลงช้าๆหวานๆก็คือแบบฟังแล้วรู้สึกเหมือนได้ผ่อนคลายอะครับเพลงของไอ้ยูคารินซังนี่มีหลายแนวมากครับเพลงช้าก็เพราะเพลงเร็วก็สนุกครับ
อามีเพลงเร็วสักเพลงไหมครับแนะนำให้ท่านผู้ฟังทางบ้านหน่อยครับ
โอ้โฮเพลงเร็วนี่เยอะเลยครับแต่ว่าถ้าแนะนำก็จะเป็นเพลง เป็นเพลงเปิด OP ของอนิเมะเรื่องโนรินหรือว่า Idol สาวบ้านไร่อะครับชื่ออะไรนะ
อ๋อๆๆ Kimetsu no Doll Kara
แต่ผม เออใช่ครับนั่นแหละครับ
Ai ni Kitte
ครับนั่นแหละครับเพลงนี้คือดังพอสมควรครับ
อ๋อ ครับผม นอกจากผลงานเพลงเนี่ยผลงานสร้างชื่อหรือผลงานการพากย์เนี่ยของเธอเนี่ยมีอะไรบ้างครับผมลองแนะนำหน่อยครับ
หลักๆเลยก็คือ Takamaki Nanoha จาก Nanoha Series เนี่ยแหละครับ
อาครับผม
ครับแล้วก็เธอก็พากย์เป็นทั้ง Nanoha แล้วก็เป็นร่างโคลนของ Nanoha ใน Nanoha Movie Reflection แล้วก็ Detonation ด้วยนอกจากนี้ก็มี รันฟาฟันบอยจาก Galaxy Angel Series ครับ
อา
เทนเทนจากนารูโตะ แล้วก็ฟูรุเดะริกะจากยามเมื่อเหล่าจักจั่นกรีดร้อง
ครับผม อา
นัสึคาวะมาซึสึจากโอเรชูล่าหรือสมรภูมิรักแฟนสาวกับเพื่อนข้างบ้านอันนี้ก็ใช่ครับ
โอ้โฮถ้าให้พูดวันนี้ก็โอ้โฮน่าจะเกินได้ทั้งวันเลยนะครับ
2 ชั่วโมงก็ไม่หมดครับ ครับผม
อานะครับ
แล้วก็เห็นว่าหลายคนที่ได้ดู EP ก่อนๆตอนที่คุณ Nana Mizuki นะฮะจะมี
อาครับผม
ช่วงที่พูดถึงคู่หูของเธอก็คือนี่แหละครับคุณ Tamura Yukari เนี่ยนะครับซึ่ง
อืม
ในถ้าเป็นใน Nanoha Series ก็เป็น Nanoha กับเฟสใช่ไหมครับ
อาครับผม
แล้วก็พิจิเคียวซีรีส์คุณนานะก็พากย์เป็นเคียวบอสซัมหรือว่าฮานาซากิซึบามิ
อาครับผม
ส่วนคุณ Tamura Yukari ก็จะพากย์เป็นลูลูอามัวหรือเคียวอามัวครับในภาคฮันโตะพีเคียวครับเธอยังได้ร้องเพลง
อืม
Insert Song ที่ชื่อInfinite Power ครับ
อาครับผม
คู่กับคุณทามุระนาโอะที่พากย์เป็นเคียวมาเชอรี่ด้วยกันด้วยครับ
เขาร้องเพลงเปิดให้โนรินเขายังพากย์ตัวละครในโนรินด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับคุณคิโนชิตะริงโกะครับ
โอ้โฮ ม
ครับซึ่งตอนที่มีสื่อสัมภาษณ์ตั้งคำถามประมาณว่าถ้าคุณยูคารินเนี่ยคิดว่าตัวเองเหมือนเป็นเหมือนใครในอนิเมะที่สุดเธอจะบอกว่าเธอจะเหมือนกับคนนี้ครับ คุณคิโนชิตะริโกะคนนี้แหละครับซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมแต่ว่าเธอบอกว่าเธอเหมือนกับคนนี้ที่สุดครับในหลายเรื่อง
อ๋อ พอทราบไหมครับว่าผลงานล่าสุดเธอมีอะไรบ้างครับ
ผลงานล่าสุดตอนนี้ถ้าเป็นซิงเกิลนี่ผมไม่แน่ใจครับแต่ถ้าเป็นอัลบั้มนี้รู้สึกจะชื่อคาคุเรนโบครับ
มีผลงานออกมาให้ตามเก็บเรื่อยๆนะครับผม
ใช่ครับเรื่อยๆครับผมเองก็ได้ไปซื้อซีดีของเธอที่ร้านอนิเมะที่กรุงเทพมาเหมือนกันครับเอามาเก็บไว้ของอัลบั้ม Endless Story อันนั้นก็โอ้โฮดังครับติด Oricon Chart ถือว่าดังครับนอกจากนี้ก็ยังมีคอนเสิร์ต
อ๋อ ครับผม อา
Yukari Tamura Love Live 2023 with Me ครับที่เธอจะแสดงในช่วงเดือนกรกฎาคมเนี่ยแหละครับ
อืมมีคอนเสิร์ตอีกนะครับผม
ใช่ครับเธอเดินสายคอนเสิร์ตไปถือว่าทั่วญี่ปุ่นเลยแหละครับ
อุ๊ยคล้ายๆคุณนานะเลย
แล้วก็หลายปีมาด้วย ใช่ครับเธอเป็นคนที่3อะครับที่ได้จัดคอนเสิร์ตเดี่ยวในนิปปอนบูโดคังครับต่อจากคุณ Nana Mizuki แล้วก็คุณชินะบิริวชื่อนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจครับแต่เธอเป็นคนที่3ครับที่จัดคอนเสิร์ตเดี่ยวในที่นั่นนะครับ
อืม อันนี้นี่มีโอกาสที่จะไปไหมครับหรือว่าเคยไปมาแล้วไหมครับ
ยังไม่เคยครับแต่ว่าถ้ามีโอกาสไปแน่นอนครับ
อืมงั้นเราไปที่หัวข้องานอดิเรกกันดีกว่านะครับเห็นว่าเขาชอบตัดชุดใช่ไหมครับมีอะไรจะเสริมตรงนี้อีกไหมครับ
ครับผม ใช่ครับ นอกจากตัดชุดแล้วก็เธอก็ยังทำขนมด้วยครับ
อืมทำขนมนะครับ
ครับผมทำขนมแบบพวกบางทีเธอก็เอาหน้าตาของขนมที่เธอทำเนี่ยมาทำเป็นรูปแบบของชุดอีกทีครับเอาไปแสดงคอนเสิร์ต้
โอ
ชุดของเธอก็เลยเป็นแนวพวกโลลิต้าหวานๆน่ะครับ
โอ้มี concept มาจากขนมที่ทำใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็ถือว่าส่วนหนึ่งครับแต่ก็ถือว่าหลายชุดเลยแหละครับ
โอ๊ยน่าสนใจแล้วมีงานอดิเรกอื่นไหมครับ
ในคอนเสิร์ตของเธออย่างเงี้ย งานอดิเรกอย่างอื่นก็พวกวาดรูปแมวอะครับรู้สึกว่าเธอจะชอบแมวเป็นพิเศษอันนี้น่าจะถูกใจสาวกทาสแมวหลายๆคนนะครับ
อ๋อ โอ้โฮเป็นทาสแมวด้วยนะครับผม
ใช่ครับเธอชอบวาดรูปแมวในอิริยาบถต่างๆอะครับแล้วก็คือเธออัปลงทั้งบล็อกทั้ง Twitter ของเธอด้วยอะครับ
อืม
อันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหลายคนนะครับที่โดนเธอตกเพราะเธอชอบแมวเนี่ยนะครับผมก็ด้วยคนหนึ่ง <chuckles>
อา ครับแสดงว่าแบบอันนี้คุณมอก็ชอบแมวเหมือนกันใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับชอบเหมือนกันครับมันน่ารักดีครับ
อาเป็นทาสแมวนะครับผม
อืมครับ
<chuckles> คุณมอมีของสะสมอะไรบ้างครับเมื่อกี้เห็นพูดถึงมีไปซื้ออัลบัมซื้ออะไรเงี้ยครับมี
อ่าครับก็มีซีดีของ
อะไรบ้างไหมครับ
ซิงเกิลEndless Story อะครับ
อ๋อครับผม
ไปซื้อที่ Animate มาครับสั่งมากว่าจะได้ราคาก็เอาเรื่องอยู่เพราะว่ามันหาค่อนข้างยากครับพอดีมีคนรู้จักที่เป็นวงการ SEIYUU เหมือนกันมันบอกเฮ้ยสนใจหรือเปล่าสั่งผ่าน Animate ได้นะก็เลยสั่งมาครับ
อืม อา
แล้วก็นอกจากนี้ก็มีโปสเตอร์ครับ
ครับผม อาครับผม
ถ้าเป็นคนอื่นในห้องนี่เขาจะมีพวกโปสเตอร์ดาราเนี่ยผม SEIYUU ล้วนๆเลยครับ แต่
<laughs>
ของเธอเนี่ยจะแบบค่อนข้างเยอะพิเศษถ้าพูดถึงเรื่องผลงานแล้วก็นอกจากเธอได้ผลงานพากย์อนิเมะแล้วเธอก็พากย์ทั้งเกมแล้วก็พากย์เป็นผู้บรรยายในThe
ครับ อืม
Movie ของไอ้ขบวนการพวกเซนไตด้วยครับ
อ๋อมีบรรยายในขบวนการเซนไตด้วยเหรอครับ
ครับใช่ครับเป็น
โอ้โฮอันนี้เพิ่งรู้
เธอเป็นผู้บรรยายในThe Movie ของขบวนการโจรสลัดโกไคเจอร์ครับผจญเรือผีฟากฟ้าเนี่ยนะครับถ้าเป็นของไทยนะครับจะใช้ชื่อนี้ครับ
อ๋อ ครับผม
พากย์ในเกมก็ถือว่าเยอะเหมือนกันครับโดยเฉพาะเนี่ยถ้าใครได้เล่น
อา
Genshin Impact เนี่ยทุกคนต้องรู้จักแน่นอนครับน้องฉีฉีแล้วก็น้องนาฮิดะจาก Genshin Impact นะครับ
อา
ครับผม
อืมนะครับผม
ครับแล้วก็นอกจากนี้ก็มีTesa Apocalypse Honkai Impact แล้วก็ฮิมิโกะจาก
อ่า
Fate Grand Order ก็ด้วยครับ
อืมโหเรียกได้ว่าขนาดผลงานเกมก็จะมีแบบตึงๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
ใช่ครับผลงานเธอเยอะมากครับถ้าเป็นเกมเก่าที่หลายคนน่าจะรู้จักดีอันก็เป็นซูโนฮาระไมจากแคนาดนะฮะ
อืมเรียกอะไรซีรีส์เกมเรียกน้ำตาใช่ไหม
ใช่ครับมีอีกหลายเกมเลยครับที่พากย์แต่ผมจำได้แค่คนนี้ครับ
อ๋อครับผมแล้วเธอมีมุมอะไรที่แบบว่าเรื่องเล่าแบบขำๆฮาๆเกี่ยวกับเธอไหมครับแบบว่ามุมน่ารักกุ๊กกิ๊กอะไรฮะ
มี อยู่เรื่องหนึ่งครับอันเนี้ยคือถ้าถามว่าน่ารักไหมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับแต่ว่าอันนี้อยากให้ทุกท่านได้สังเกตนะครับว่า
<chuckles> ครับผม
ยูคารินเนี่ยเธอจะมีใบหูที่ค่อนข้างใหญ่กว่าคนทั่วไปครับ
อ่าครับผม
อันนี้คือ ลองสังเกตดูรูปของเธอที่แบบเป็นโชว์หูชัดๆนะครับเธอจะมีหูใหญ่อันนี้คือพิธีกรที่ไปจัดรายการนี้เซลเธอเลยนะฮะว่าหูขนาดเนี้ยเป็นเคล็ดลับในการร้องเพลงหรือเปล่าเจ้าตัวก็ถึงกับอธิบายไม่ถูกเลยครับแต่ผมว่าจุดนี้ก็น่ารักดีนะครับอีกอันหนึ่งก็เนี่ยนะครับที่พูดไว้ตั้งแต่ตอนแรกว่าเธอเนี่ยมีหน้าตาแล้วก็เสียงที่ไม่ค่อยจะเข้ากับอายุเท่าไหร่
อ๋อ อืม
ถ้าให้พูดอายุเธอตรงๆตอนนี้เธออายุ40กว่าปีแล้วแต่ว่าเธอยัง
อ่า
ทำเสียงได้เหมือนเด็กอยู่เลยฮะแฟนๆของเธอหลายคนเนี่ยให้ฉายาเธอเป็น1ใน17ตลอดกาลร่วมกับคุณ Nana Mizuki แล้วก็
อ่า
โฮริเอะยุอิครับซึ่ง3คนนี้คือหลายคนเนี่ยจะรู้กันว่าเป็นเขาเรียกเป็น3เทพ17ตลอดกาลครับ
อ๋อ อ่านี่ชูถ้วยพร้อมกันสามคนเลยอะไรอย่างนี้นะครับ
ครับนี่แหละครับเพราะ3คนนี้คือเขาหน้าตาแล้วก็เสียงนี่คือค่อนข้างจะผิดกับอายุมากเลยครับแล้วก็
ครับผม
ยูคารินซังเนี่ยเธอมีกลุ่มแฟนคลับจะเป็นทางการด้วยนะครับชื่อ Melo Petty ครับมี Official Website ด้วยกลุ่มแฟนคลับของเธอก็จะคอยตามเชียร์ในตามคอนเสิร์ตต่างๆนะถ้าใครได้ดูพวกคลิปคอนเสิร์ตต่างๆของยูคารินใน
อ่า อื ม
YouTube หรือว่าตามสื่อต่างๆเนี่ยจะเห็นว่ามีคนดูเยอะมากครับเป็นหมื่นเป็นโอ้เพียบเลยครับอลังการมากๆซึ่งกลุ่ม
อืม
Melo Petty ก็เป็นหนึ่งในนั้นแหละครับ
กลับไปเรื่องของฝากสักนิดนึงฮะมีสมมติว่าแบบมีคนแบบว่าเออมาตามแล้วแบบว่ารู้สึกชอบอะไรเงี้ยครับมีชิ้นไหนไหมฮะที่แบบอยากจะแนะนำให้ สะสมซื้อมาสะสมเป็นพิเศษอะไรเงี้ยครับผม
โอ้โหก็ถ้านอกจากซีดีเพลงแล้วของสะสมของเธอก็จะมีอีกอย่างหนึ่งครับถ้าหาได้นะครับก็คือเป็นเนนโดรอยครับเนนโดรอยของเธอครับนึกได้ขึ้นได้ละคือของสะสมของไอ้ยูคารินซังเนี่ยเนนโดรอยของเธอกับของคุณ
อืม
Nana Mizuki เนี่ยที่แจกตอนงานคอนเสิร์ตเนี่ย
อืม
ตอนแรกแจกฟรีแต่ว่าหลังๆนี่คือมีทำมาขายด้วยแล้วตอนนี้คือราคาในeBay Amazon เนี่ยแพงมากครับแต่ก็ยังถือว่ามีมาราคาพอจับต้องได้อยู่ถ้าจะหาจริงๆนะครับก็ถ้ามีไว้บูชาที่บ้านก็ถือว่าดีมากๆเลยครับเพราะน่ารักดีด้วย
อ๋อ อืม โอ้ถ้าเกิดว่าคุณยูคาริอยู่ตรงหน้านะครับผมมีอะไรที่อยากจะบอกกับเธอบ้างครับ
ก่อนอื่นเลยผมก็จะขอบอกเลยว่าก็ขอบคุณที่ เธอได้สร้างผลงานมามากมายแล้วก็ทำให้ใครๆได้เห็นว่าอายุไม่ใช่อุปสรรคสำหรับการทำงานลักษณะนี้สิ่งที่เธอทำมาตั้งแต่ไม่ว่าจะเป็นการพากย์การร้องเพลงงานอดิเรกหรือว่าจะเป็น ทุกอย่างที่เธอทำนะครับทำให้
ครับผม
คนที่มาติดตามเนี่ยรู้สึกว่าเออคนเราเนี่ยถ้าจะทำให้น่ารักก็น่ารักได้ไม่ว่าจะเป็นอายุเท่าไรก็ตามครับ
ครับเอาละครับมาสู่คำถามในช่วงโค้งสุดท้ายของเรานะครับผมเตรียมตัวให้ดีครับเพราะว่าเราจะให้เวลาท่าน1นาทีนะครับ
ครับ ครับ ครับ
นะฮะเราจะให้คุณมอนะครับขายเซยูคนนี้ให้กับท่านผู้ฟังทางบ้านที่ยังไม่รู้จักเธอเชิญครับผม
ครับ ครับผม ก็ สำหรับคนที่จะไปติดตามยูคารินซังนะครับอันดับแรกเลยคือ คุณต้องนิยามคำว่าน่ารักในหัวไว้ก่อนนะครับแล้วคุณจะติดตามทุกอย่างที่เธอทำได้ง่ายขึ้นไม่ว่าจะเป็นเพลงที่เธอร้องงานอดิเรกที่เธอทำหรือว่าจะเป็นการแต่งตัวที่เธอได้แต่งตัวขึ้นไปร้องเพลงแต่ละอย่างนี่ ถือว่าทำให้แค่ดูเฉยๆก็ทำให้จิตใจสบายขึ้นได้แหละครับแล้วก็เสียงของเธอนี่คือ
ครับผม
เวลาฟังเนี่ยยิ่งฟังนานๆก็ยิ่งเหมือนโดนสะกดอะครับ เพราะว่าเธอนี่คือเรียกได้ว่าเป็นเจ้าหญิงแห่งวงการนักพากย์ใน
ครับผม
มุมมองของนักพากย์คนอื่นได้เลยครับอันเนี้ย
ครับผม เหลืออีก10วิครับ
ครับ
ไปต่อเลยฮะ
แล้วก็ ถ้าอยากรู้จักยูคารินคุณต้องรู้จักคำว่าน่ารักครับสองอย่างนี้ครับ
อาครับผมนี่ก็เป็นทั้งหมดนะครับผมคร่าวๆนะครับผมสำหรับ
ครับ
ที่คุณหมอได้มาแนะนำถึงยูคารินในวันนี้นะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่สนใจนะครับก็สามารถไปค้นหาสืบหาเพิ่มเติมได้นะครับผมหรือจะทักมาคุยกับคุณหมอก็ได้เหมือนกันใช่ไหมครับผมเออ
ครับผม โอ๊ยครับก็ยินดีครับแต่ว่าผมก็ <chuckles> แนะนำอะไรมากกว่านี้มากไม่ได้แล้วครับเพราะว่าข้อมูลเธอนั้นจริงๆมันเยอะมากสุดๆเลยอะครับเรียกได้ว่าเป็น Wikipedia เล่มหนึ่งเลยก็ได้ครับแต่ถ้าคุยเล่นเฉยๆก็พอได้ครับ
อะ อืมคุยได้เป็นวันเลยนะ อานะครับผม
แล้วคุณจะรู้ว่าวงการ SEIYU มีอะไรมากกว่าที่คุณคิดครับผมเจอมาแล้ว
อา
<chuckles>
<chuckles> นะครับผมแล้วคุณจะหลงรักในวงการนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับถูกต้องครับ
วันนี้ก็ขอบคุณคุณมอมากเลยนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันนะครับผม
ครับผมครับก็ผมก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรผิดพลาดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับเพราะผมเองก็ยังไม่รู้จัก
อา
<chuckles> ข้อมูลเชิงลึกหลายๆอย่างเท่าไรก็เลยพูดได้แค่นี้ครับ
อืมไม่เป็นไรเลยครับผมโอ้นี่คือแบบผมก็ได้รู้ข้อมูลหลายๆอย่างที่ไม่รู้เหมือนกันนะครับบางอย่างผมก็ยังไม่รู้เลยครับโอ้โฮเรียกว่าได้ก็เปิดโลกมากครับผมได้อาจจะเปิดโลกทั้งผมแล้วก็อาจจะในเป็นทั้งในผู้ฟังหลายๆท่านที่ได้มาฟังด้วยครับผม
ครับผม ครับ
โอ้วันนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับผม
ครับผมครับ
แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาขายเซยูในรายการนะครับผมยังเข้ามาร่วมสมัครขายนักพากย์ที่ท่านรักได้อยู่นะครับผมก็เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ด้านล่างเหมือนเดิมนะครับผมก็ตามไปสมัครกันได้ถ้าท่านมีนักพากย์ที่ท่านชอบนักพากย์ที่ท่านรักอย่าลืมมาขายกับพวกเราได้นะครับผมสำหรับรายการ Say to Say You เมาท์ให้โลกรู้กับเซยูที่เรารัก part ที่ 9 กับคุณ Tamura Yukari นะครับผมก็คงต้องขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วเราไว้เจอกันในวิดีโอตัวต่อไป part ต่อไปครับผมแล้วเจอกันครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
กลับมาติดตามฟังรายการ Say to Say You ตอนใหม่ทุกวันเสาร์6โมงเย็น และรับฟังย้อนหลังทาง Spotify POGO FM Blockdit เพจ Feedpod YouTube ช่อง KritNibyou Website เฟเวอริตและ feedpod.net อย่าลืมติดตามช่องทางโซเชียลมีเดียของ Feedpod และ KritNibyou เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ